โอเคครับผม ส่งงานซ่อมครับผมสูบแรงดันนะครับ สูบ ที่ลูกค้าส่งมานะครับผม ก็ทำการถอดประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เปลี่ยนชุดโอลิงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสปริงนะครับผม แล้วก็ประเก็นนะครับ หลายตัวเลยครับ ยกชุดเลยครับ ชุดโอลิง เดี๋ยวเราทำการ test นะครับ สัก สามพันกว่านะครับ สามพัน พี เอส ไอ นะครับผม โอเคครับผม test หลังซ่อมครับผม โดยการอุดปลายเหมือนเดิมครับ ปลายกรองนะครับผม โอเคครับผม เข็มนิ่งนะครับ ไม่ไหลนะครับ สามพันกว่านะครับผม โอเคนะครับ ปล่อยลมนะครับผม โอเคครับผม ส่งงานซ่อมครับ